ครับจะมาลองคูโบต้าสามสูบเล็กนะครับ ตัวนี้รหัส D หกหกสองนะครับ รุ่นยอดนิยมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้คนใช้กันเยอะ คัดสวยๆให้นะครับ ดูเลยดูเลยนะครับ นี่ เครื่องเดิมๆไม่มีแกะไม่มีเปิดนะฝาเฝอน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับผมอ่าน้ำมันน้ำเนี่ย ต่อน้ำให้เรียบร้อยลองสายน้ำให้ น้ำมันเยอะพึ่งอยู่ข้างบนครับผมเครื่องดีต้องเร่งได้ปกติไม่ต้องใช้ติ๊กใช้อะไรนะครับเอ้าลองเสียง โอ้ แจ๋วครับแจ๋ว เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนค่อยเร่งนะครับ โอ้ข้างในสวยๆเลยขาวๆนี่ มันขึ้นเลี้ยงกระเดื่องนะครับมาเดี๋ยวเร่งให้ฟัง ให้ดูนี้ด้วยเวลาเร่งลูกค้าดูไปด้วยนะครับมีน้ำมันกระเด็นไหม แจ๋วนะครับไม่มีน้ำมันกระเด็น ดูท่อระบายเลย เป็นยังไงบ้างโอ้ ลมดันยังไม่มีนะครับแจ๋วแจ๋ว โอ้โหเร่งติดมือดิไป ไม่ดันไม่ไอไม่หลวมโอเค นะครับเวลาดับแรงอัดแรงเหวี่ยงมีแจ๋วครับ